เอ็งยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะโอ้โหทางด้านของฟรองก์เลเบิฟกับอดีตแข้งของเชลซีสับเวสลีย์โฟฟาน่าเละเทะเลยบอกว่าอ่อนดอยมากเวลารับมือกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับไม่ต้องรอช้าทางด้านของฟรองก์เลเบิฟกับอดีตกองหลังของเชลซีเนี่ยตำหนิเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังรุ่นน้องว่าไร้เดียงสาและกำลังจะทำลายอนาคตของตัวเองนะถ้าหากยังปล่อยให้ฟอร์มของตัวเองออกทะเลอยู่อย่างนี้นะครับอือหือ ต้องบอกว่าเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าเซ็นสัญญาค่าตัวมหาศาล เจ็ดสิบ ล้านปอนด์มาจากเลสเตอร์ซิตี้ครับเชลซีซื้อมาซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับเล่นได้ไม่คุ้มค่าตัวหลังโดนปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานเพิ่มครับแล้วก็มีโอกาสลงสนามไปแค่ สิบแปด นัด แล้วผลงานล่าสุดในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่แพ้ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเนี่ยเวสลีย์โฟฟาน่าผลงานออกทะเลถูกตำหนิถูกวิจารณ์อย่างมากครับโดยเฉพาะเป็นต้นเหตุทำให้ทีมต้องเสียจุดโทษโดนไป สามศูนย์ นะครับมาเลยครับฉะนั้นของลูกพี่อย่างฟรองก์เรเบิฟครับพูดถึงเวสลีย์โฟฟาน่าในรายการ อี เอส พี เอ็น ที วี เขาบอกว่าอ่าผมยังอยากเชื่อว่าผมไม่ผิดและเวสลีย์โฟฟาน่าจะปรับปรุงเส้นทางในอาชีพของตัวเองได้ เขามีทุกอย่างที่ต้องการเพื่อเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดแต่เขาต้องเติบโตตอนนี้เวสลีย์โฟฟาน่าได้อยู่ในสโมสรใหญ่และเขาต้องเติบโตอย่างรวดเร็วเพื่อทำให้แน่ใจว่าการเลือกเขาจะไม่ทำให้ทีมตกอยู่ในอันตราย ส่วนความผิดพลาดของโฟฟาน่าที่ไปทำฟาวล์ใส่บรูโน่ดื้อๆครับนำไปสู่จุดโทษนะแล้วฟรองก์เลเบิร์ฟได้พูดถึงจังหวะนี้เขาบอกว่า วันนี้เวสลีย์โฟฟาน่าเขาหงุดหงิดเมื่อต้องเสียท่าให้บรูโน่เฟอร์นันเดสปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกมามันไร้เดียงสามากดูยังไม่บรรลุนิติภาวะเขาต้องตอบสนองให้ดีกว่านี้นะ หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปในไม่ช้าเพราะถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยมันจะส่งผลร้ายกับอาชีพของเขาอย่างแน่นอนจำไว้เวสลีย์โฟฟาน่านายต้องนิ่งให้ได้กว่านี้นะโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ฟรองก์เลเบิฟแนะนำแข้งรุ่นน้องอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าว่านายเนี่ยโอ้ยังยังพลาดบ่อยอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับชุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเวสลีย์โฟฟาน่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเยียวๆ